สวัสดีค่ะณัฐากุลยาตั้งสุปรีชาเมธค่ะ
ดิฉันนางนรภัสตั้งสุปิชาเมธค่ะ
ผมนายพจน์ครับ ตั้งสุขปรีชาเมธครับ
คือเนื่องจากวันนั้นนะคะขับรถผ่านโครงการค่ะแล้วก็เห็นว่าโครงการนะคะมันอยู่ใกล้ที่ทำงานแล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชนที่ใกล้ห้างใกล้ ปั๊มน้ำมันค่ะแล้วก็มีพี่ที่รู้จักอยู่ที่นี่ก็เลยคุยกับพี่เขาแล้วก็ตัดสินใจที่จะเลือกโครงการนี้ค่ะ
ที่เราเลือกตัดสินใจโครงการนี้นะครับ เพราะว่าเราได้ไปดูมาทั้งหมู่บ้านจัดสรรทั้ง คอนโดมิเนียม อันนี้ที่เนี่ยเราดูแล้วมันอยู่ใกล้แหล่งชุมชน นะฮะอยู่ใกล้ถนน อยู่ใกล้สถานที่ทำงาน ซึ่งมีความสะดวก ในเรื่องการเดินทางมาก ก็เลยเป็นเหตุผลหลักในการ ตัดสินใจเลือกครับ
เราใช้เวลาไม่นานนะคะในการเลือก ครั้งแรกคุณพ่อคุณลูกเขามาดูกันก่อน ต่อมาเขาก็ชอบเขาก็ชวนให้มาดูค่ะ เราใช้เวลาในการตัดสินใจแค่2สัปดาห์เท่านั้นเองค่ะ เหตุผลที่เลือกก็คล้ายๆกับที่คุณพ่อคุณลูกได้พูดมาแล้วว่า อยู่ใกล้ถนนไม่ต้องเข้าซอยลึก อยู่ใกล้ที่ทำงานแหล่งชุมชน แล้วก็มาพบพนักงานที่นี่ก็อัธยาศัยดีก็ประทับใจค่ะ
การใช้ชีวิตนะคะก็คือพอเลิกจากที่ทำงานมาปุ๊บเราก็สามารถแวะห้างเพื่อซื้อของหรืออาจจะแวะเติมน้ำมันซึ่งมันก็อยู่ใกล้แล้วก็สะดวกเทียบกับที่อื่นนะคะก็คือเราสามารถเดินทางจากที่ทำงานไปห้างแล้วก็กลับมาในคอนโดโดยระยะเวลาค่ะที่ใช้ก็คือไม่นานเนื่องจากคอนโดมันตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนตั้งอยู่ในเมืองอะค่ะ ค่ะก็คือเริ่มแรกนะคะเริ่มจากการที่ขับรถเข้ามาในโครงการเลยค่ะก็คือที่จอดรถนะคะค่อนข้างที่จะกว้างขวางแล้วก็มีปริมาณเยอะค่ะแล้วทีนี้พอเราขึ้นห้องมาค่ะก็คืออำนวยความสะดวกตั้งแต่ลิฟต์อะค่ะก็คือโอเคแล้วก็มีไฟที่ค่อนข้างสว่างค่ะพอเข้ามาในห้องเนี่ยค่ะก็คือจะมีเรื่องระบบของ น้ำประปาน้ำระบบของไฟซึ่งมันก็ดีดีมากค่ะ
สถานที่ดีแล้วนะคะ พื้นที่สีเขียวก็มีนะคะ เจ้าหน้าที่ที่นี่ก็อัธยาศัยดีตั้งแต่ยาม เซลล์แล้ว นิตินะคะ ให้ความช่วยเหลืออัธยาศัยดี เพื่อนบ้านที่อยู่เขาก็อยู่กันเรียบร้อยเงียบดีไม่เสียงดังนะคะ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วโอเคค่ะ
ห้องที่เราเลือกเนี่ยนะครับ เป็นห้องอยู่ตึก B นะฮะชั้น 4 อยู่ในฝั่งที่ค่อนข้างจะอากาศปลอดโปร่งนะฮะลมพัดเย็นสบาย ก็ทำให้เรารู้สึก ดูเป็นธรรมชาติ ลมธรรมชาติ ไม่ได้ร้อนอุดอู้นะครับ ก็น่าอยู่ครับน่าอยู่
ความประทับใจด้านอื่นๆ นอกจากสถานที่แล้วตัวบุคคลเลยค่ะสำคัญ ตั้งแต่ยามนะคะ ยามอัธยาศัยดีมาก ยิ้มแย้มแจ่มใส ต้อนรับดีนะคะ แล้วมาถึงน้องเซลล์นะคะ โอ้ยตั้งแต่วันแรกที่มาประทับใจจนถึงวันนี้เลยค่ะ ต้องการอะไรค่ะตกบกพร่องตรงไหน นางจัดให้เต็มเลยค่ะ ประทับใจในบุคลากรของโครงการคอนโดนี้ค่ะ
จริงๆแล้วคอนโดที่เนี่ยตั้งอยู่ในชุมชนนะครับ ค่อนข้างจะสะดวกในการเดินทาง เพราะฉะนั้นหากเราคิดว่าเราจะลงทุนเพื่อปล่อยเช่า น่าจะค่อนข้างดีทีเดียว เนื่องจากที่เนี่ยเป็นแหล่งของอุตสาหกรรม มีผู้เข้ามาทำงาน ผู้ที่เข้ามาเนี่ยก็จะต้องหาที่พักอาศัย ในเรื่องของความสะดวกความสบายเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจของเขาเหล่านั้นมากครับ อยากขอเชิญชวนท่านผู้สนใจหรือท่านที่มองดูโอกาสข้างหน้าการลงทุนข้างหน้าเนี่ยลองแวะเข้ามาเยี่ยมชม แวะเข้ามาคุยกับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่สามารถให้รายละเอียดในการตัดสินใจ ช่วยท่านตัดสินใจได้ดีมากนะครับ
นี่เราก็มีลูกสาวนะคะ เราดูแล้วเรื่องความปลอดภัยเป็นเยี่ยมค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีบุตรหลานไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญ ครอบครัวของเราพิจารณาแล้วนะคะ ว่าที่นี่เหมาะและวางใจให้ลูกอยู่ได้ค่ะ เชิญชวนนะคะ ผู้ปกครองทั้งหลายค่ะ
ค่ะสำหรับคนที่ทำงานละแวกแถวนี้นะคะก็คือที่ตั้งของคอนโดค่อนข้างที่จะใกล้ที่ทำงานค่ะก็มาเป็นเพื่อนบ้านร่วมกันนะคะ